สวัสดีครับ ผมสุรินทร์สพกรครับ
ไฟต์ที่เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมา 20 วันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมอราชภัฏสุรินทร์ครับ
ก็อยู่ที่สุรินทร์เลยมีใครเป็นคู่บ้าคู่ซ้อมครับไฟต์นี้
ครับ ก็มีพวกเพชรไทยแลนด์นำโทน แล้วก็เพชรศักดาครับ
ก็เพื่อนเพื่อนๆน้องๆในค่ายเช่นกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ยี่สิบสี่แล้วครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาไหมกี่กิโลครับ
หกสิบโลครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยไฟเตอร์ครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอยอดขุนศึก
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ยังครับ
ครั้งแรกเลยเนาะแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามายังครับ
ครับ ก็ดูมาบ้างครับ
เขาเป็นมวยสไตล์
ก็มวยเข่า
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ดักออกเน้นๆแรงๆไปครับ
ก็ตามสไตล์เรานะล่าสุดเราต่อยไปที่
ครับ ล่าสุดต่อยที่สุรินทร์ครับ
ที่สุรินทร์อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยต่อยครับ
แล้วผลเป็นไง
เสมอครับ
เสมอมา วันนี้มาเข้ากรุงเทพช่างต่อยเนาะวันนี้เราต่อยที่เวทร้อย
ครับ ครับ ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่ห้าแล้วเราต่อยเขาปอหนึ่ง
ครับ
เมื่อกี้เหยียบตาชั่งแล้วเป็นไงเกินหรือขาด
เกินจุดสองครับ
จุดสองโอ้ยเดี๋ยวเดินไปเดินมาไม่น่ามีปัญหา
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่าย
ใช่ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมากี่กิโลครับ
คุมมาสามโลครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้ประมาณ
ประมาณร้อยยี่สิบไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้เลย
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
เอาวันนี้ต่อยคู่ที่สองนะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
ผมเจ้าคุณศิษย์เจ้าผมครับ
ซ้อมอยู่ที่กับพี่ไก่นะซ้อมมากี่วันรอบนี้
สามที่กว่าๆครับ
วันนี้พี่ไก่ได้ร้อยยี่หกเราได้หนึ่งปอนด์นะ เราเป็นมวยยังไง
ไม่เข้าครับ
น้ำหนักน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบหกเวทครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าครับ
เราเป็นมวยประเภท
ไม่เข้าครับ
มวยเขาคู่ต่อสู้นี่เคยชกไหม เห็นคลิปเขาไหมเขาเป็นยังไง
ก็เดินดู
นะเขามวยฝีมือเหรออ่า เราว่าเช้ามาเกินเท่าไหร่
ปอนสามครับ
วันนี้เขาร้อยยี่สิบห้าเราร้อยยี่หกเรามาร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามมานะอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
คุณพอครับ
ชุมพรนะอ่ะคว้าไปครับเชียร์นะวันนี้
ก็อันนี้ก็ฝาก
ป้าไก่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปคู่หน่อยนะ
ทางบ้านครับเป็นช่วยเชียร์ต่อยผมด้วยครับ
โอเค เอาของมาน้องชายโชคดีครับ